ตามมาค่ะ วันนี้เรามาจิบกาแฟและชมวิวหลักล้านกันที่ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ จุดชมวิวและกางเต็นท์ริมชายแดนไทยพม่า ซึ่งเดิมเรียกกันว่าดอยช้างหมอบ และต่อมาภายหลังเรียกว่าดอยช้างมูบ มีตำนานเล่าว่าพระเจ้าพรหมกุมาร เป็นพระโอรสของพระเจ้าพังคราชผู้ปกครองเมืองโยนกนาคพันธ์ได้เสียเอกราชให้ขอมไป ต่อมาพระเจ้าพรหมกุมารได้ขับไล่ขอมออกไปและเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองชัยบุรีศรีช้างแสน หลังจากนั้นก็ได้เรียกเมืองนี้ว่าเชียงแสน มาพระองค์ได้ทรงเสด็จไปเยี่ยมพระราชบิดาและได้เสด็จไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธาตุดอยตุง แต่ช้างพระที่นั่งเกิดอ่อนล้าได้หยุดหมอบลงและเสียชีวิตณที่แห่งนั้น จึงเป็นที่มาที่แต่เดิมเรียกว่าดอยช้างหมอบ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบเป็นหน่วยกำลังป้องกันชายแดนไทยพม่าตั้งอยู่ชิดแนวเขตชายแดนพม่า ปัจจุบันได้เปิดพื้นที่บางส่วนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมวิวและกางเต็นท์พักแรมได้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นหมู่บ้านผาขวางอยู่ในเขตประเทศพม่า แม้จะมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่ก็ก้าวข้ามแดนไปไม่ได้นะคะ ด้านขวามือถัดจากฐานทหารไทยก็เป็นฐานของฝั่งพม่าอีกเช่นกัน ภารกิจหลักๆของพี่ทหารในฐานปฏิบัติการนี้ คือป้องกันการรุกรานชายแดนและยาเสพติดของผิดกฎหมาย โดยจะมีแนวบังเกอร์ที่ใช้เมื่อยามมีข้าศึกรุกราน อากาศที่นี่เย็นสบายตลอดปี อยากให้ลองแวะมาสัมผัสประสบการณ์กันค่ะ ยังมีคลิปดีๆที่รอนำเสนออีกมากมาย อยากให้เพื่อนๆได้ลองแวะมากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ และได้รับชมก่อนใคร ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ